กินข้าวเดี๋ยวนี้เลยเนาะ เด็กๆคะตื่นกินข้าวได้แล้วค่ะ สายแล้ว เร็ว
โอ้กะละมังเลยตัวนี้
อืม สวัสดีค่ะ พบกับช่องรจนาครัวคนเดินป่าค่ะ วันนี้ทำกับข้าวเสร็จแล้วมาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ
มาครับ ทานข้าวด้วยกันครับ
คือเมนูวันนี้ที่แรกอะรจนาไม่ได้ว่าจะละลายพริกผง แต่ว่ากำลังจะตำน้ำพริกกะปินั่นแหละค่ะ มาดูมันไม่มีกะปิก็เลย นี่ทอดปลาทูกับทอดไข่ใส่ชะอมแล้วเตรียมกินกับน้ำพริกน้ำพริกกะปิ ไม่มีกะปิก็เลยได้กินน้ำพริกผงแทนมา มาค่ะ กินข้าวด้วยกันกับรจนาแล้วก็พี่นายกันค่ะ มาเด้อมาเด้อกินข้าว ออมแอมมังเปา
<laughs> นั่น อยู่ทางนอกจิเข้ามา
มากินข้าวกัน สมพักแสบเนาะ
เอ้า
สมพักแป้น
แซ่บ
อืม
อร่อย
กัดผักกวบกวบ น่ากินมาก
เรากำลังง่วงอยู่พอดีเลย โอ้เย็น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 
ต้องให้พี่เฮียงมานางสอน
จับคอร์ดแต่ว่าเฮาก็เบิ่งใน YouTube เอาก็ได้
อืม อย่าดีดให้เป็นเพลงเด้อเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เด้แต่แต่ <laughs> ว่าได้ดีดบ่เป็น
พักสายตา <laughs> ก็นี่แหละ
อูหันดีดเพลงฝนตกที่หน้าต่าง แต่อูลืมแล้ว โดนแล้ว
ตะกี้มันจับคอร์ดได้เบิดเลยเด้
อ่า
ให้แต่มีสมมุติสมมุติคอร์ดสมมุติเพลงอ่ะ
อืม
เออมันก็ดีดได้อยู่ก็ย่องแย่งไปนำเขาได้อยู่
อืม
แต่ว่ามันลืมแล้วคอร์ดอยู่ตรงไหนอันคอร์ดอันไหน
เดี๋ยวก็ให้ลุงคิงมาสอนตัวอุ้ยว่าสิย้ายกระท่อมก็บ่ได้ย้ายกระท่อมมาไว้
เออ ตะกี้ เพลงรัฐธรรมนูญเพลงหยังก็พอดีดไปนำเขาได้อยู่เด้
อืมตีลาบ่เห็นเคยได้ยินเลย
<laughs> สมัยตะกี้
<laughs> อร่อยไหม
จานที่สองแล้ว สวัสดีค่ะ
จานที่สองอือหือ
จ้า ชอบอันนี้
เหรอ
อืม
อร่อยใช่ไหม
ชอบหน่อไม้อร่อย
อ่ามีนอเดียวหนึ่งไปเก็บมาแต่หลังบ้านคุณ
อร่อยมาก
เออ กินข้าวลูก
โอเคไปแปรงแข้วก่อน คลิปไหนนี่
คลิปแม่คลิปใหม่
สวัสดีค่ะ อืม
กินข้าวกับอะไรคะโอ้เฮ็ดหยังนั่นมีหยังแน่หั่นขยำหยังขยำแน่
ขนม ขนมปลาทู
ปลาทู
ใส่ไข่ ทอดชะอม แล้วก็ใส่น้ำพริกที่อยู่ตรงนั้น แล้วก็ใส่น้ำปลา
อือหือแซ่บ
แซ่บ
ที่แรกเห็นกินมืออยู่ <laughs>
ไปตักอันนี้มาไง
อืมใช้มือหยำกินเลยอังเปาเป็นตาแซ่บเนาะไม่ใหญ่เนาะไม่ใหญ่อังเปา ได้เสือหมากกะแลง รออังเปากินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะพาไป บ้านโนนหรือว่าอำเภอ ไปซื้อกับข้าวไปทำกินอยู่นาดงหนองมะกอกกันค่ะวันนี้ วันนี้เราจะไปนอนชมบรรยากาศหนาวๆทรมาน <laughs> เออสบายเย็นค่ะ ลมแรงค่ะเมื่อคืนพี่นายบอกว่าหนาวมาก หนาวสุดๆ ซื้อของกันค่ะ ไปกัน
Let's go.
ไม่เป็นไรหรอก อังเปาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ วันนี้เราจะไปทำกุ้งเผากับส้มตำกินอยู่กระท่อมนาดุง อันนี้รจนาก็ขับจากตลาดก็รีบเตรียมของเลยค่ะ อันนี้เป็นพวกผักสดแล้วก็เครื่องส้มตำ ส้มตำถ้วยจาน ขนมจีนข้าวเปล่า เหลือครก อ่า เดี๋ยวจะลืมครก รจนาเตรียมของเสร็จแล้วค่ะ อ๋อ เหลือถ่าน เดี๋ยวไปเอาถ่านก่อนค่ะ เตรียมของกลับจากซื้อของไปตลาดก็ต้องรีบเตรียมของก็เลยได้ไม่ได้มีเวลาถ่ายนะคะ เตรียม เครื่องส้มตำแล้วก็เอากุ้งไปย่างน้ำจิ้มผักสด ไปขนของขึ้นรถ ไปติดตามที่ช่องพี่นายนะคะ ไปนอนนาดงหนองมะกอก แล้วก็ช่องเด่นเดินดงค่ะ ของออมแอม ออมแอมก็จะไปอยู่กระท่อมกับพ่อไปเราเดินทางกันค่ะ
แม่ไม่ได้ใส่เคสโทรศัพท์เหรอ
ใช่
สีใส
เออ ใช่ ไป เดี๋ยวมันจะค่ำ
นี่ยัง
ไป
ถ้าหนูไปโดนหนูก็โดนไฟช็อตใช่ไหม
ใช่ แป๊บเลยแหละ ชาเลยแหละ อ้าวคนสวย
แม่เคยโดนเหรอ
ทำไมคนสวยนั่งข้างหลังคะ
เมารถจ้า
อ้าว
แม่เคยโดน
คน
ทางมัน
ไฟช็อต
สวยกระบะมันแน่นอยู่ใช่ไหม
อืม
หนูนั่งอยู่บนนี้ได้นะลูก
ไม่นานหรอก
บนถัง
ถ้าหันหลังทางนี้ก็เมานะหันหน้าไปทางนี้ต้องหันทางนี้
เหรอ อืม
ไอ้นั่งอย่างนี้ได้อยู่
เอาต้นขาวไปทั่ว
ไม่พิง
อืม
เอานั่ง
นั่งสบายเลยวะ ไปขึ้นรถลูก
จะนั่งไหนเธอน่ะ
นั่งข้างหลังได้ไหม
แล้วแต่
โอเค
อยากนั่งข้างหลัง ไม่หาเก้าอี้นั่ง
นั่งมองไหน ว่าเอาไอ้นั่นนั่งนั่งก่อนนะเดี๋ยว
พ่อเอาผ้าห่มหนูไปแล้วเหรอ
ผ้าห่มอยู่ที่ไหน
ทำไมไม่เอากระเป๋าไปไว้ข้างในเผื่อฝุ่น เออ แต่ว่าไม่มีฝุ่นหรอก
โอเค
มาเลยจ้ะมา
แม่เคยโดนช็อตเหรอ
ไม่เคย
หนู
ไม่เคย
หนูพิงถ้าหนูพิงอันนี้มันจะหงายไหม
ไม่หงายหรอก มันแน่นแล้ว
ถ่ายรอเพื่อนก่อนเอ้ยถ่ายรอเพื่อน
อ่า
พ่อพ่อก็ไปคันเดียวกันใช่ไหม
ใช่พ่อขับโอเค
โอเค
ไปค่ะ เดินทางกัน โอ้เขาเจ้านี่ล่มอะอันนี้เขียว
โอ้ได้ครับ
อันยังเขียวครึ่งหนึ่งเหลืองครึ่งหนึ่งก็เป็นแนวนี้
เออ คนละแนว
อ๋อ
วานก่อนวันหลัง
อันนี้เหลืองหมดแล้วนี่ แป๊บเดียวเองค่ะ พี่นายบอกว่าเมื่อเช้ายังเขียวๆอยู่เลยพอตก บ่ายมาเหลืองแล้ว เอาหนุ่ยกรอบแล้วนี่สิลุงย่ำใดนี่เหลืองจนกรอบเลยเด้ปิงเนี่ย
มันมีเขียวมีอย่างนำนะ
เขียวน้อยเดียวข้างหน้าหนาติดทาง
เออน้อยเดียวเขาก็ถา
ที่เหลือกรอบเบิดล่ะ อันนี้ของเด่นเดินดงค่ะนี่
เริ่มละ เมื่อเช้ายังเขียวนะพอแต่สายปุ๊บเหลือง
แดดไงแดดแรงไง
พรุ่งนี้มะรืนก็ พอได้เกี่ยวแล้ว
แดดแรงเด้แดดแห้ง ออมแอมอังเปาก็ ลาบ่นั่งหนา
เมารถ
อืม ออมแอมเมารถตัวดีเลย
เอาเนี่ยเดี๋ยวปูปูอมเอ็มมาวานแหด้วยเนี่ย นี่เด็กสายมือเนี่ย
ใส่ อ๋อบอกอุ้ยไฟน้ำล้น
อืม
ออมแอมบอกว่าออมแอมชอบทางเส้นนี้ตรงนี้ช่วงนี้มากเขาเรียกว่าทาง
ยืนเบิ้งแล้ว
ยืนเบิ่งหรือวะทางผ่านดง ทางผ่าดง เรียกได้หลายอย่างเนาะ สองข้างทางจะเป็นป่าดงดิบ
อุโมงค์ต้นไม้ก็ได้ มันคล้ายๆอุโมงค์ไปเลย มันมีจุดเดียวแค่นี้แหละที่เป็นอุโมงค์
อืม
ปกติจะมองทะลุเลยแหละทางเส้นนี้นะแต่ว่ามันมีต้นไม้ออกมานะ
อ่า อ่า
สมัยแต่ก่อนสมัยยี่สิบปีที่แล้วนะถนนเส้นนี้เป็นถนนลูกรัง
อืม
ทีนี้รถพ่วงรถสิบล้อวิ่งก็เลยเสียหมด
อ๋อเหรอ
ก็รถพ่วงตัดมายุค่านี่
สัมปทานนะ
สมัยเออสัมปทานตัดมายุค่าแต่เด็กนั่นแหละก็เลยถนนเลยเสีย
อืม
วิ่งแบบโอ้หลายปีวิ่งเป็นสิบสิบปีนู่นแหละ
กลัวใหม่จะเบิดเนาะ
อืม กว่าจะหมดสัมปทาน นี่แหละทำให้ถนนเสียเลย ถนนที่เข้าออกนาดงหนองมะกอกแต่ก่อนมันโอ้ยหลุม ก็มีแต่มันไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยใหญ่แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเด็กๆ อมแอมก็ยืนดูทาง โอ้ <laughs> ไม่ไม่ดีไม่ดี
อยู่โฮมตรงนี้แหละก่อน
อืม ถึงแล้วค่ะ นาดงหนองมะกอก เอาแนมไปเห็นหยอดอยู่ค่ะไปโจไปเจอยู่เด้น่ะน่ะไอ้นาย
อืม กำลังขึ้นกำลังแปลกตาขึ้นสุกมือเลย
เนาะคือแปลกตาขึ้นทุกมือดีแท้ว่าเป็นตามีเงินซื้อปุ๋ยมาใส่แท้มันได้น้ำไง
เออเนี่ยขึ้น แดงแดง อ้าวอู้นี่ ลูกสาวอู้อีกตัวหนึ่งนี่
ไอ้นาย เอามาแล้วไอ้ดำมาแล้วเออ
นาก็เวียงข้างนาคือสิหากแตกว่ะ
นั่งข้างหลัง
นั่งหลังนี่นะ
ขนาดนั่งข้างหลังยังวินอ่ะ
ยี่
อยู่
แต่ว่าทางขี่ไห่อีหลีปีนี้
ใช่
ขี่มอไซค์ก็เพาะด้วยบัด
ฝนตกด้วย
อืม
น้ำเต็มเลย
ทางขี่ไห่กว่าปีกาย
ยาหม่อง
แอมมองมีบ่ล่ะ
ซอยไว้
เอามาอยู่ติ
นางฟ้าเอามา
เออ
ทาปูเสือ
อืม มาถึงแล้วค่ะ เออ โทรได้อ่ะไม่ไม่เป็นไร มาถึงกันแล้ว
ตอนนี้ก็
อ่า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะรจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ วันนี้เราไปดำเนินรายการต่อที่ช่องคุณนายคนเดินป่านะคะ วันนี้รจนาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมครอบครัวของเรานะคะ ขอบคุณทุกคำทักทายและทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขในทุกๆวันนะคะ รจนาเด็กๆ แล้วก็พี่นายต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ